อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แข้งอาร์เซนอลส่อแววหมดอนาคตในยุคของอาร์เตต้า นับตั้งแต่การเข้ามาของมิเกลอาร์เตต้าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรทั้งเรื่องของแท็กติกการเล่นและโฉมหน้า สิบเอ็ด ตัวจริง ฤดูกาลนี้มีนักเตะดาวรุ่งที่ก้าวมาแจ้งเกิดได้สำเร็จขณะเดียวกันทีมชุดนี้ก็มีนักเตะหลายคนที่ได้รับการคาดหมายว่าจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายทีมออกจากฤดูกาลนี้ด้วยเหตุผลเหล่านี้ มาเตโอเกดูซี่ มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมดูจะเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลของอาร์เซนอลหลังเป็นนักเตะคนสำคัญในยุคของอูไนเอเมรี่ซึ่งมักจะถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงสม่ำเสมอ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากมิเกลอาร์เตต้าเข้ามากุมบังเหียนสถานการณ์ของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก็เปลี่ยนไปต้องนั่งเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ซึ่งก็มีโอกาสที่เจ้าตัวจะถูกปล่อยออกจากทีม หากมิเกลอาร์เตต้าต้องการมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามา ร็อบโฮลดิ้ง เซนเตอร์เลือดผู้ดีเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามอง หลังย้ายมาจากโบตันมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบหก ก่อนจะโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บหัวเข่ารบกวนอย่างต่อเนื่องทำให้ลงเล่นเพียงเกมเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ การบาดเจ็บของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีทำให้ไอ้ปืนใหญ่ต้องไปหากองหลังคนใหม่มาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นพาโบมารีและวิลเลียมซาลิบาที่จะย้ายเข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้า และก็แน่นอนคงเป็นเรื่องยากที่โฮลดิ้งจะกลับมาเบียดแย่งตำแหน่งภายในทีม เซอัสโคลาซินัส แบ็กซ้ายชาวบอสเนียแทบจะกลายเป็นกำลังสำคัญของไอ้ปืนใหญ่นับตั้งแต่ย้ายมาจากชาวเก้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ฤดูกาลนี้ต้องโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าขวาจากเกมพ่ายให้กับแมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสามตั้งแต่ปลายปีและต้องพักยาวนานหลายเดือน การบาดเจ็บของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ทำให้บูกาโยซาก้าดาวรุ่งเลือดผู้ดีถูกสลับลงไปเล่นในตำแหน่งดังกล่าวและโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมและมีทีท่าว่าจะกลายเป็นแข้งโปรดของมิเกลอาร์เตต้าไปแล้ว นอกจากนี้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายยังมีคิรันเทียนี่ดาวเตะเลือดสกอตอีกคนที่ยังมีอาการบาดเจ็บแต่ปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้เจ้าตัวมีโอกาสที่จะย้ายกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาเช่นกัน โชคาติส ปาปาสโทปูลอส ปากกันหลังชาวกรีซถือเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆในยุคของอูไนเอเมรี่อย่างไรก็ตามเมื่ออาร์เตต้าเข้ามาสารงานต่อตำแหน่งของเจ้าตัวก็เริ่มสั่นคลอนหลังกุนซือชาวสเปนเลือกใช้โชครานมูตาฟี่จับคู่กับดาวิดลุยลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และด้วยความที่โซคาติสอยู่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีและสัญญาของเขาก็จะหมดลงในปีหน้าทำให้คาดว่าเขาจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เตต้าอีกต่อไปและตำแหน่งของเขาจะถูกทดแทนด้วยดาวรุ่งอย่างวิลเลียมซาลิบา อเล็กซองลากาเซต ฤดูกาลนี้กองหน้าเลือดน้ำหอมมีผลงานที่ drop ลงไปทำได้เพียง เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบ เกมในลีกเท่านั้น พร้อมกับมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังเคยมีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและอาจจะได้รับการพิจารณาขายออกไป เพราะในตำแหน่งเดียวกันทัพเดอะกันเนอร์มีสองดาวรุ่งอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่พร้อมเสียบอยู่แล้ว สื่อดังออกมาเปิดเผยสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลยอดทีมแห่งกรุงลอนดอนในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษพลาดไม่ได้ตัวลีโอเนลเมสซี่ซุปเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนามาร่วมทีมตั้งแต่สมัยเจ้าตัวยังเป็นวัยรุ่น อาร์เซนอลในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์เคยพยายามจะเซ็นสัญญากับซุปเปอร์สตาร์บาร์เซโลนาอย่างลีโอเนลเมสซี่ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นแต่ปรากฏว่าดีลครั้งนั้นล่มไม่เป็นท่าเพราะกฎระเบียบของทางรัฐที่หยุมหยิมเกินไปทำให้เกิดความล่าช้า ทั้งนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทัพเดอะกันเนอร์เคยคว้าตัวดาวเตะพรสวรรค์สูงหลายคนจากอะคาเดมี่ลามาเซียของบาร์เซโลนาทั้งเชสฟาเบกาสและเอกเตอร์เบเยริน ฟรานซิสคากีเกาเดิมทีเคยทำงานเป็นแมวมองพาร์ทไทม์ในสเปนและโปรตุเกสและตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าทีมแมวมองระหว่างประเทศของอาร์เซนอลคือผู้อยู่เบื้องหลังการย้ายทีมเหล่านั้นและสื่ออย่างดีแอตเลติกเผยว่าคากีเกา เคยเกือบจะได้เซ็นสัญญากับเคราร์ดปิเก้เพราะมีความคืบหน้าในการเจรจาอย่างมากแต่ในที่สุดดีลก็ล่มและปิเก้ก็เลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและค้าแข้งนานสี่ปีก่อนจะย้ายกลับคัมป์นู ทั้งที่เขาสถาปนาตัวเองกลายเป็นตำนานสโมสรหลังจากเล่นในทีมชุดแรกยาวนานถึงสิบสองปี ดาวเตะของบาร์ซ่าอีกคนที่อาร์เซนอลเคยเล็งเอาไว้ก็คือลีโอเนลเมสซี่โดยมีการอ้างว่ากฎระเบียบที่เกี่ยวกับการทำงานใบอนุญาตคือตัวที่ขัดขวางการย้ายทีมของดาวเตะวัยทีนในขณะนั้น และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเมสซี่ก็กลายเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมตลอดกาลของบาร์เซโลนาซัดประตูเป็นสถิติสโมสรคือ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ประตูและทำไปอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม เจ็ดร้อยสิบแปด นัด The Athletic รายงานว่าเวนเกอร์และคาคิเกามองว่าการย้ายทีมที่ไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนั้นคือสิ่งที่พวกเราเสียใจที่สุดในตลอดอาชีพของเรา โดยการให้สัมภาษณ์กับ บี อิน สปอร์ต เมื่อปีที่แล้วเวนเกอร์เผยถึงความล้มเหลวในครั้งนี้ว่า เรากำลังหารืออยู่กับเมสซี่ตอนที่เราซื้อฟาเบกาสเพราะเมสซี่เล่นกับเขา บางครั้งคุณก็ตระหนักได้เลยว่าทีมเยาวชนยอดเยี่ยมที่คุณมีเมื่อก่อนเป็นอย่างไรเมื่อคุณอยู่ในสโมสรบาร์เซโลนา ในทีมเดียวกับเมสซี่เคลาดปิเก้และฟาเบกาส ปิเก้และฟาเบกาสมาอังกฤษ ส่วนเมสซี่อยู่ที่สเปนต่อเราสนใจเขาแต่เขาเป็นคนที่ไม่สามารถแตะต้องได้ในเวลานี้